เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ
คุณวิเศษ ก็คืออุตริมนุสธรรม ดังนั้นถ้าจำทั้งสิบข้อไม่ได้ จำกี่ข้อครับ สองข้อก็พอนะ คือข้อหนึ่งกับข้อ สิบ เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์ ก็เพื่อที่ เราจะทำสิ่งที่ แตกต่างจากคฤหัสถ์ ให้มีคุณวิเศษ ให้มีสิ่งที่แตกต่างจากคฤหัสถ์ระดับสูงสุดก็คือ คุณวิเศษนั่นเองนะครับ อันนี้เรามาศึกษาทีละข้อนะ เอามาดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อหนึ่งเราเป็นผู้มีเพศต่างจากคฤหัสถ์ ต่างตรงไหนบ้างต่างโดยองค์รวมทางกายภาพ ซึ่งมีหนึ่งต่างโดยสรีระ แยกเป็น เป็นผู้มีศีรษะโล้นเป็นผู้ไม่มีหนวดเคราเป็นผู้มีเล็บมือเล็บเท้าสั้น ต่างโดยบริขาร คือเรื่องของการจัดหาผ้าไตรจีวรและการนุ่งห่มครับ เรื่องของอาหารเรื่องของที่อยู่อาศัย และก็เรื่องของ ยารักษาโรคนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับสักนิดหนึ่ง
หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะ